ฮิฮิ ฮิฮิ
เฮ้ย
ฮูฮู
สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีครับ
โอ้น้องโอบครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอเก้าอี้แป๊บนึงนะเพราะว่าขี้เกียจยืนมันเมื่อย
ครับ
นะฮะเดี๋ยวรอเก้าอี้แป๊บนึงนะ
อ๋อ เราก็ไม่ได้อายุอานามกันน้อยๆแล้วเนาะ
ใช่ก็ปีหน้าปีปีสองปีก็จะสามสิบกันละนะฮะพวกระบบเผาผลาญหรือว่าหลังเหลิงอะไรก็
ครับผม
เริ่มถามหานะ
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เชิญนั่งครับน้องโอบ
ครับผมขอบคุณครับ
ต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆที่ได้มาเป็นพิธีกรของโอบในวันนี้เพราะว่า
อ๋อเพราะไม่มีใครแล้วครับผม
เฮ้ย
ผลงานเพลงแรกของผมก็มีคุณอยู่ในนั้นนะ
เออเห็นป่ะ ผมนี่นั่งมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์วินให้โอบนะก็ดีใจมากๆที่มาเป็นพิธีกรของโอบในวันนี้นะครับเป็นการแถลงข่าวงานเดียวคือเป็นงานใหญ่ของโอบเลยแหละ
เห็น ใช่ แทบจะไม่ค่อยมีงานเดี่ยวที่เป็นแบบงานใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ก็จะมีเรื่องของเอ่อถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนส์มาลีเพื่อนรักพลังพิส่ดาร
ใช่ ครับ ใช Paint Love
เคว้ง
ใช่
หนังก็มี Inhuman Kiss แสงกระสือหนึ่ง
ใช่ครับ
Blue Hour ก็เป็นหนังที่ผมชอบมากของโอบแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเลยคือก็จะมีเพื่อนร่วมงานเยอะแยะมากมายเลย
ใช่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  ครับผม
แต่อันนี้เป็นงานเดี่ยวงานแรกของโอบเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็ทุกคนก็แน่นอนที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นี้ทุกคนอาจจะรู้จักกับโอบอยู่แล้วในฐานะของนักแสดงมากกว่าสิบปี
ครับ
นะครับวันนี้เล่าถึงเส้นทางการเป็นนักร้องหน่อยว่า เอ่อคืนนี้เป็นเพลงที่สองละ
ครับผม
เอางี้ตอนที่คุณออกเพลงแรกเนี่ยคนก็อาจจะรู้สึกว่าอ๋อ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นนักแสดงก็ต้องแบบเอออยากออกเพลงบ้าง
มีเพลงแล้ว
เออต้องมีเพลงของตัวเองหน่อยเผื่อไปร้องในอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่จริงๆสำหรับโอบไม่ใช่
ครับ ใช่
คือพี่รู้อยู่แล้วว่าเส้นทางการเป็นศิลปินของโอบเนี่ยโอบมีความจริงจังกับมัน
อืม
เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงอยากที่จะเอ่อเป็นนักร้องด้วย
คือเชื่อไหมว่าโอบอยากจะเล่าก่อนว่าก่อนที่โอบจะเป็นนักแสดงเนี่ยโอบเคยได้มีโอกาสได้ไปลงเทป demo ด้วยนะ
บ้าเทป demo นี่คือแปลว่าแปลว่า
จริง จะเป็นเทป demo ที่จะแบบว่าแบบคัดตัวหรือ audition เพื่อไปเป็นศิลปินในค่าย
อ๋อในค่ายค่ายหนึ่ง
ใช่ในค่ายค่ายหนึ่งในแกรมมี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นน่ะคือเรารู้สึกว่าโอบยังจำเพลงที่โอบเลือกได้เลยนะโอบเลือกเพลงดีอย่างไรของพี่ทีเจเซตเตอร์
นะฮะ ครับผม ดีอย่างไรอืม
ใช่แล้วก็สูงมากแล้วก็คือตอนนั้นนะครับคือด้วยความที่เราก็ไม่ได้มีเงินเรียนร้องเพลงอะไรหรอกเราก็ไม่ได้มี basic อะไรอะไรเงี้ยจน
ครับ
เราก็เลยไปร้องไปร้องอัดเทป demo เราจำได้ว่าช่วงที่แบบเราร้องใน verse แรกจนถึง pre-hook แรก
อืม
เราร้อง octave บน
อ่า
ร้องคีย์ปกติเลย
เออ
แล้วพอมา hook หนึ่งพอพอมาถึง hook แล้วรู้สึกว่าโหสูงจังเลยว่ะเราลงไปร้องข้างล่างเลย
เออ เออ หลบไปเลยหลบไปข้างล่าง
เออลงไปร้องต่ำเลย
ซึ่งจริงๆมันมันไม่ถูกใช่ไหม
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยแล้วคือพี่เขาก็งงว่าเฮ้ยวิธีการร้องเพลงมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องไปเรียนร้องเพลงก่อนแล้วค่อยกลับมาคัดตัวคราวหน้ากันแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ อ อ่าฮะ
เราก็เลยแบบเอ้ยฝึกครูพักรักจำไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ร้องอะไรได้ก็ร้องไปเถอะจนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เข้ามาอยู่ที่นาดาวบางกอก
ใช่
แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็จะมี test หรือมีแบบว่าให้มีการแบบ test เล็กๆน้อยๆว่าเอ้ยเราทำอะไรได้บ้างแล้วเขาก็เห็นเหมือนสิ่งเหล่านี้มั้งเขาก็เลยส่งเรียนต่อเวิร์กช็อปต่อแล้วจนมาทำให้คนเนี่ยเห็นจริงๆว่าโอบเนี่ย เอ่อร้องเพลงได้หรือว่ามีแบบมี skill ทางด้านการร้องเพลงจริงๆก็คือรายการร้องข้ามกำแพง
อืม ใช่
ใช่แล้วคือหลังจากนั้นอ่ะเชื่อไหมว่าก่อนที่โอบจะ ไปออกรายการร้องข้ามกำแพงอะโอบอะเดินเข้าไปคุยกับพี่ๆผู้ใหญ่เลยนะว่าพี่โอบอยากออกเพลงได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันถึงเวลาของโอบได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม หมายถึงผู้ใหญ่ในนาดาวบางกอกตอนนั้นอืม
ในนาดาวบางกอกใช่แล้วคือเขาก็บอกว่าเออได้งั้นไปเรียนร้องเพลงก่อนเพื่อให้มัน
อืม
stable จริงๆแล้วก็ค่อยไปออก
ครับ
ใช่แล้วหลัง
เพราะว่าช่วงนั้นก็จะมีนาดาวมิวสิกด้วย
ใช่แล้วพอผ่านไปสักพักนาดาวปิด
อ่าก็ปิดตัวลงไปก่อน
ใช่แล้ว
ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในสังกัดของนาดาวบางกอกนาดาวมิวสิก
ใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะถ้าวันเนี้ยคือโอบอะรู้สึกว่าถ้าโอบไม่ทำมันอะวันข้างหน้าหรือในอนาคตอะโอบจะรู้สึกกลับมาว่าเฮ้ยทำไมรู้งี้ไม่อยากให้เกิดคำว่ารู้งี้อะ
เออ
ไม่อยากทำให้เกิดคำว่าเฮ้ยทำไมรู้งี้วันนั้นเราไม่ทำวะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้งี้หรอก
ใช่
เออมันไม่อยากให้
เราก็เลยรู้สึกว่าเออ
มันไม่อยากจะมาเสียใจภายหลัง
ใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำแล้วว่ะเราก็เลยแบบว่าเริ่มโปรเจกต์แรกเลยเริ่มเพลงแรกของเราเลยโดยการแบบโทรไปหาพี่โฟแล้วก็รวบรวมทีมอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็พอมาเป็นหนึ่งเพลงขึ้นมาเนี่ยแล้วก็แบบเออเราโชคดีตรงที่ทุกคนนะครับเขาคอย
อืม อืม ครับ
support เราตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบพี่โฟเอยหรือพี่โน้ตเอยเขาอยากยินดีที่จะช่วยอยากจะสานฝันน้องว่าเห็นน้องอยากมีเพลงอะไรเงี้ย
อืม จริง
ส่วนใน part ของ เอ็ม วี เนี่ยก็มีพี่เสือพุ่มกับที่เคยทำงานด้วยกันคือสไปซ์นั่นเอง
สไปซ์อืม
ใช่เขาก็เลยอยากจะทำให้ เอ็ม วี ตัวเนี้ยเขาบอกว่า เอ็ม วี ตัวเนี้ยกดดันที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็น เอ็ม วี ของน้องรักเขา
ใช่
ใช่
พี่เสือนี่เขาจะกดดันเวลาเขาทำงานให้คนสนิท
ใช
เอ่อ
แล้วหลังจากนั้นนะก็เลยได้เป็นเพลงแรกครับผมแล้วก็ต่อมาก็เป็นเพลงนี้ซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะในทุกๆ
อืม
part เพลงอ่ะความความรู้ของโอบอ่ะมันเหมือนเป็นศูนย์มันคืออีกโลกอุตสาหกรรมหนึ่งเลยที่
มันเหมือนเราเริ่มต้นใหม่นะ
ใช่คือเราไม่รู้เลยอะไรที่เราไม่รู้เนี่ยทุกคนก็น่ารักมากๆโดยการแบบแนะนำให้เรารู้จักคือเราก็ไม่มีความแบบคิดต่อต้านเขาคือเราก็แบบเออไม่รู้ก็คือไม่รู้อ่ะก็คือสอนผมได้เลยอะไรก็พูดมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็คือโชคดีมากๆที่ทุกคนอ่ะเขาแบบอยากจะสอนเราอยากจะให้เราแบบเข้ามาอยู่ในโลกแห่งนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับกราบผู้จัดการครับไม่กราบผู้จัดการเขาก่อนบอกว่า
เออ อืม อืม พัง ผู้จัดการเขาชื่ออะไร
พี่กรณ์
เออ
บอกพี่กรณ์ครับคือผมอ่ะอยากจะแบบได้พี่ปางมาเล่น เอ็ม วี เพลงนี้มากเลยนะครับพี่พี่กรณ์ช่วยหน่อยได้ไหมครับผม
นะครับ เออ
พี่กรณ์ก็อ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงนะเอ็มบท story เป็นยังไงนะ
อ่าเขาก็อยากจะเห็นก่อนเออว่าภาพภาพของมิวสิกวิดีโอเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
เออ ใช่แล้วตัดมาคือพอมาถึงวันถ่าย เอ็ม วี จริงๆพี่พี่ปางบอกว่าพี่กรณ์ไม่เคยได้บอกเลยว่า story เป็นยังไงบอกว่าเพลงนี้เพราะมากเลยโอเคเป็นเพลงผมนะ
เออ
น่าเล่นมากเลยไปเล่นนะโอเค
<laughs> เออว่างนะโอเคเพลงนี้แหละจัดไป
ใช่ ใช่
ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่เคยร่วมงานพี่ปางเลย
ไม่เคยเลย
อ่าเป็นครั้งแรกเลยที่ร่วมงานกันแล้วตอนนี้
เป็นศูนย์ เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกันคืออยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วว่ามันก็มีมันมีช่วงเวลาที่มันผ่านมาแหละก็คือทุกเพลงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์อะไรต่างๆก็ตามเราก็เอามาใช้นั่นแหละหมายถึงว่าเราก็มาเอามาเป็น input สำหรับนักแต่งเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าจะใช้งานได้
อืมอืมอืมแล้ว
เออ
<laughs> อ๋อนี่คือเชื่อไหม
แกแรงเลยปะ
เออไม่แต่แต่ว่าพี่อะรู้สึกว่าจริงๆโอมจะเป็นคนขี้น้อยใจ
เออ
เออแล้วเวลาโอมน้อยใจแต่ว่าจะไม่บอกนะ
อืม
จะแบบเหมือนแบบ สมมติน้อยใจผมเงี้ยมันก็จะแบบเออเราก็จะมารู้ทีหลังว่าน้อยใจคือมันจะแบบเหมือนสะสมอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็ปล่อยให้มันหายไปเอง
ใช่ใช่ใช่ก็น่าจะมีเรื่องเรื่องน่าจะมีเรื่องส่วนตัวเรื่องของการทำงานเรื่องของชีวิตของเพื่อนเพื่อนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออ
ใช่แต่คือโอก็รู้สึกว่ามันสามารถเอาไป relate กับคนหลายๆคนได้คือรู้สึกว่าอย่างเช่นอย่างที่โอบอกมันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ของการที่เราจะเป็นคู่รักกันอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ของครอบครัวความสัมพันธ์ของเพื่อนหรือว่าอะไรก็ตามไม่ว่าช่างแต่งหน้าหรือว่าสไตลิสต์โอยังพูดได้เลยว่าแอมอย่าเอาเวลาของโอไปให้ใคร
อืม เอ้ยพี่แอม
อย่าง
ไหนเอาไปให้ใครเนี่ย
ใช่
อ่าไม่ได้ไปไหนเห็นว่าเขาอยู่กับคุณตลอด
เออ ใช่ใช่ใช่
นะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตจริงไหมก็คงใช่แหละ
ใช่แหละหมายถึงว่าคือเราก็พูดได้แหละหมายถึงเราก็รู้สึกว่ามันก็คงเอาจากประสบการณ์คือโอบอกแล้วว่าการทำเพลงของโอมันคือการเดินทางความรักของโอ
อืม
ใช่
ซึ่งในอนาคตที่เพลงสมมติเพลงทำเพลงที่เจ็ดแล้ว
เออ
มันก็คงจะเป็นประสบคือผมว่าศิลปินก็น่าจะต้องเอาเอาเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาทำกันซะเยอะแหละแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นเรื่องความรักที่ผ่านมา
อืม ใช่ ใช่แล้ว
สักทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ครับผม ใช้เวลาอัดกี่ชั่วโมง เพลงนี้เหรออย่างที่ผมบอกว่าพี่แกงเป็นคนค่อนข้างเก่งแล้วก็คือ brief ไวแล้วก็คือ
สองนาที
no
อ๋อเร็วไปเหรอ
เร็วกว่าเพลงอีกถ้าสองนาทีอะเพลงมันสามนาทีสี่นาทีกว่า
<laughs> สี่ชั่วโมงถึงไหม
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงก็ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วนะ
สามชั่วโมง ใช่คือเราก็รู้สึกว่าแต่สามชั่วโมงนี้กลับมีไปมีแก้นะ
ครับ
คือแก้ในที่นี้คือแก้แบบคือรู้สึกว่าพี่อันเนี้ยพี่แกบอกว่าเออตรงร้องบ่อยๆอ่ะมันเป็นเหมือนร้องแบบปล่อยๆอ่ะ
อ๋ออาจจะเป็นเรื่องของอักขระ
ใช่คำไม่คม
เออ เออ
เออแต่ว่า
บ่อยบ่อยเป็นก็ไปแก้เป็นบางคำ
อืม ปล่อยปล่อยครั้งเลยเออมันความหมายแปลกๆเออใช่ความหมายมันก็แปลกๆแต่ว่าถ้าถามว่าโอบอยากจะทำเพลงอะไรในอนาคตเหรอครับโอบก็ยังคงความเป็นป๊อป
เออเมื่อกี้เหมือนปล่อยจริงวะ
อาร์ แอนด์ บี อยู่แหละคือเรารู้สึกว่าเราก็ชอบความเป็นป๊อป
อืม
อาร์ แอนด์ บี แต่คือถ้าถามถึงเพลงที่สามเนี่ย มีแล้ว
เฮ้ย
เออ
เสียเงินอีกแล้วน้องกู
เสียเงินอีกแล้วคนที่เสียเงินนะไม่ใช่ผมแม่ผม
<laughs> ก็ตังค์เราไปเก็บที่แม่หมดเลยเพลงที่สามแสดงว่าอุ้ยนี่แอบแอบแอบบอกเลยนะ
ใช่ ใช่เขา
แล้วมันจะเป็นเพลงสไตล์ไหนสำหรับเพลงที่สามโอ้มันจะเร็วขึ้นไหมหรือว่ามันมันจะยังคงช้าแบบนี้
มันก็คงมีความแบบว่ามีความช้าๆมี groove แบบนี้แหละ
ครับ
ใช่คือเราหลงรักในความแบบมี groove หรืออะไรอย่างงี้ครับ
อ่าใครทำใครแต่งให้เพลงนี้
อุ้ยบอกเลยเหรอ
แต่งเองวะ
ไม่แต่งเองหรอกแต่งเองยังไม่มีความประ
แต่งเองแต่งเพลงยากเนาะ
เออมันยากคือศัพท์ในหัวเรามันยังไม่ได้เยอะเท่าคนอื่นเขาหรือว่าบางทีมันจะต้องมีคำคล้องจองควบกล้ำคล้องจองกันแบบเป็นแบบสละสลวยอ่ะ
อ่าใช่ เพราะว่าบางคนเขาแต่งเพลงกันเป็นอาชีพ
ใช
นะค่รับก็เดี๋ยวมารอชมเพลงที่สาม
ครับ
ประมาณไหนช่วงไหนบอกได้ปะปีนี้ปะ
ปีนี้แหละ
ปีนี้แหละ
ก็คาดว่าปีนี้จะปล่อยให้ได้สามเพลงครับ
อ่าโอเคก็เดี๋ยวรอรอชมกันสักพักมาแบบแดนกระจายตุ๊บตับตุ๊บตับเต้นกันเต็ม ติ๊กต็อก
อย่ามาเล่นกับไฟ
<laughs> อะไรประมาณนั้น